สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิป การป้องกันแชมป์ของชาติชายเชี่ยวน้อย ในสมัยที่3นะครับ เป็นการป้องกันครั้งที่1ที่กรุงเทพมหานครนะครับที่สนามจารุเสถียร ซึ่งวันนี้นะครับนักชกทั้งคู่ และคู่ต่อสู้ของชาติชายเชี่ยวน้อยก็คือ ซูซูมุนะครับ ซูซูมุนี่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งภายหลังจากไฟนี้แล้วนะครับก็กลับไป และ ชาติชายก็เริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว ซึ่ง คุมน้ำหนักนี้ลำบากเพราะว่าชาติชาย ชกในรุ่น นี้มาเป็น10 ปีเลยนะครับซึ่งถือว่ายืนระยะได้ยาวนานมากซึ่งทำให้ตัวชาติชายเองก็เกิดความเครียดนะครับซึ่งบางครั้งนะครับลดน้ำหนักเป็น 10-20 โลก็เคยมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันนะครับของนักมวยที่มาแรงของญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งซึ่งภายหลังก็ได้เป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับ โดยได้แชมป์นะครับจากชาติชายเชี่ยวน้อยของเรานี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า ชาติชาย ลดน้ำหนักไม่ได้ เสียตำแหน่งบนตาชั่งส่วนไฟนี้นะครับชาติชายเราเองก็ชกกับซูซูมุจนหมดแรงนะครับแล้วถึงกับขั้นจะเป็นลมแบกกันเลยทีเดียวและชาติชายก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนซูซูมุนะครับซึ่งเข้ามาแสดงความยินดีกับตัวชาติชาย นะครับ แล้วก็มาดูภาพสโลว์นะครับซึ่งการชกนักมวยทั้งคู่จะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าแต่ง สวมกางเกงนักมวยนะครับสีเดียวกันเลยแถมแถบก็ยังเหมือนกันอีกนะครับซึ่งต้องดูที่รองเท้านะครับรองเท้าของชาติชายจะเป็นสีดำส่วนของซูซูมุผู้ท้าชิงจะเป็นสีขาวนะครับ ซูซูมุนี่หลังจากเป็นแชมป์โลกก็ป้องกันได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับมา เป็นแชมเปี้ยนโลกได้อีกเลยนะครับ ส่วนชาติชายเมื่อเป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับในสมัยที่3นี้แล้วนะครับก็คือของ WBA นะครับ ซึ่งก่อนนั้นก็ครองทั้ง The Ring แล้วก็ของ WBC มาเป็นระยะเวลานานส่วนของ WBA นี่ชาติชายก็เสียให้แก่นักชกคนนี้แหละครับ แต่เสียให้บนตาชั่งนะครับเพราะไม่สามารถทำน้ำหนักตัวผ่าน ส่วนการชก ทั้งคู่ก็บู๊นะครับ แลกหมัดกันไปมาจะเป็นลักษณะในคลิปนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก แต่ชาติชายของเราจะชก ส่วนใหญ่แล้วจะออก หมัดนะครับ เป็นมวยเดินก็สามารถทำคะแนนได้ดีกว่าของนักมวยชาวญี่ปุ่นนะครับ คือซูซูมุ ทำให้ ชาติชายคว้าชัยชนะ นะครับ ในครั้งนี้ไปอย่างเต็มกลืนนะ เพราะตัวเองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นลมนะครับ ส่วนตัวซูซูมุเองก็มีสภาพใบหน้าที่บอบช้ำนั่งคาคามุม ไม่กระดุกกระดิกตัวไปไหนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังสามารถลุกขึ้นมานะครับ แสดงความยินดีกับตัวชาติชายได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็อาจจะดูได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าเป็นการชนะคะแนน ครบกำหนด 15 ยกนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็มีความคมชัด ในระดับที่ดีมากเลยครับ